นู่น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 ดูปลาเล็กกับพี่เต่า ตามพี่เต่า มาทุกครั้งจะไม่เห็นปลาเล็กตรงนี้ แต่วันนี้เห็นน้ำใส ดูปลาน้อยตามตามพี่เต่า ไปไหนละ ไปไหนละ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะเรามาที่สวนวินเซอร์ปักอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ฝนไม่ตก มาที่สระน้ำนี้เห็นน้ำใสๆ เห็นปลาน้อยเลยนะคะวันนี้ พี่เต่าก็อยู่ตรงนี้ นี่นี่ปลาช่อนมาละปลาช่อน ตอนนี้เห็นชัดเลยน้ำใส ปลาน้อยก็มีนะ ต้องดูดีๆ พี่เต่าอยู่หลายตัวเลย ใต้สะพาน ปลาช่อนแอบ มาใกล้ละตอนนี้ มีคนเข้ามาเรื่อยๆ นู่นอีก สองตัว
我我有图已经点。
我新加坡的车哈。
อยากเก็บยอดผักหนามเยอะ แต่เดี๋ยวโดนจับ มองตาเปล่าเห็นปลาน้อยนะคะ เดี๋ยวให้ดู เนี่ย เห็นไหมเห็นไหม วันนี้เห็นปลาน้อยเยอะ ตามพี่เต่าไป ใช่หมดเลย ไม่รู้ปลาอะไรตัวลายลายหืม อยากออกกล้อง นู่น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 ดูปลาเล็กกับพี่เต่า ตามพี่เต่า มาทุกครั้งจะไม่เห็นปลาเล็กตรงนี้ แต่วันนี้เห็นน้ำใส ดูปลาน้อยตามตามพี่เต่า ไปไหนละ ไปไหนละ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ พี่เต่าไปไหนก็ตาม ตรงกลางนู้นก็มีปลาไม่รู้ปลาอะไรอยู่ตรงนั้น สงสัยจะปลาช่อน เดี๋ยวดูอีกฝั่งหนึ่งนะ อืม น้ำใส น้ำใสแบบนี้ปลิงไม่รู้ซ่อนอยู่ตรงไหน ไม่เห็น เดี๋ยวจะขาเลาะจะเข้าไปเดินในป่า ขาเลาะแวะมาเข้าห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำอยู่ข้างในนี้ก่อนเข้าป่า ไปตามหาพี่ลิงดีกว่า นี่มะม่วงต้นนี้มีลูกแล้วออกลูกแล้ว วันนี้ได้ยินเสียงนก นี่ยอดผักน้ำ เด็ดได้ไหมเนี่ย วันเท่านิ้วหน่อย เท่านิ้วของขาเลาะเลย อู้วันวัน มีป้ายบอกเมื่อกี้มาทางนี้นะคะ แต่ขาเลาะจะไปทางนี้ ดูว่าจะเจอพี่ลิงไหม รอยหมูป่า อยู่ข้างในนู้นไม่ออกมา นี่ก็ใบมันป่าออกเอง มีดอกละ แก่แล้วก็มีดอก มีแต่รอยหมูป่าสองข้างทาง พี่ลิงไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนกันหมด นี่รอยหมูป่า เขาจะเข้าไปข้างในกัน แล้วขึ้นเขาตรงนู้น เนี่ยครั้งก่อนที่ขาเลาะเจอก็ข้างในนี้แหละ ทึบ รอยหมูป่า ขึ้นป่าขึ้นเขากัน ไม่มีอะไรทำ นี่ดงผักน้ำ สงสัยจะเก็บได้อยู่นะ แต่ไม่กล้าเก็บ คนเข้าก็เข้า คนออกก็ออก ถ้าโชคดีก็จะเห็นอยู่ใกล้ๆเนี่ย หมูป่า อืม ออกมากันละ ขาเลาะเพิ่งมาถึง เดี๋ยวเดินข้างในนี้ก่อน ฝนตกหนักๆหนึ่งวันตรงนี้น้ำจะหลาก ตอนนี้ไม่มีน้ำหลาก ตามหาพี่ลิง นี่ดงผักน้ำ เต็มไปหมด ดูน้ำแห้ง เนี่ยรอยหมูป่าดู รอยคุยของหมูป่าหมดเลย เขามากันเป็นคู่เป็นคู่ค่ะ เรามาคนเดียว เอ๊ะ ปลาช่อน ปลาช่อน แอบแอบ อย่าเพิ่งแอบ อย่าเพิ่งแอบ นี่นี่นี่ใครเห็นบ้าง นี่ แอบอยู่ตรงนี้ ถอย แอบยังไงก็หนีไม่พ้น อ้าว ไปแล้ว นู่น ไวมาก ไปนู่นละ ไปนู่นละ ตัวนี้ตัวอะไร ลอยอยู่บนน้ำได้ แมงสี่ขา อืม โอเคค่ะ คลิปนี้ค่ะเราขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ